Oh my god.
สำหรับปีใหม่นี้ค่ะแต้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมให้ของขวัญตัวเองด้วยนะคะ ที่เราต้องเหนื่อยกันมาในปีนี้ทั้งปีค่ะ อย่างแต้วนะคะ วันนี้แต้วก็เพิ่งจะสั่งของมาจากทางไลน์ @MCM Thailand ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไร นี่ค่ะ มาในกล่อง MCM สวยหรูมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะ นี่กระเป๋าใบใหม่ของแต้วต้อนรับปีใหม่ในปีนี้นะคะ เป็นกระเป๋าจาก MCM รุ่นมิลลี่ค่ะ น่ารักมากๆ เป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าใครเคยเห็นหรือเปล่า แต่ว่า แต้วชอบมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะช้อปปิ้งแบบแต้วอยากจะมอบของขวัญให้กับตัวเองแบบนี้นะคะ แต่ว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยก็จะบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้ากลัวว่าจะไปเดินห้างแล้วจะอาจจะไม่ปลอดภัยอาจจะติดโรคนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย MCM Thailand ค่ะ เขามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่แอดไลน์นะคะ @MCM Thailand แล้วก็เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ทาง MCM นะคะ เขาตั้งใจที่จะดูแล แล้วก็เตรียมตัวที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกคนเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแต้วก็ไม่ได้จะมามอบความสุขให้กับตัวเองอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าแต้วตั้งใจที่จะมาส่งต่อความสุขให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ เพราะว่าทาง MCM นะคะ แล้วก็แต้วค่ะเตรียมของขวัญที่จะมามอบ แล้วก็มาตอบแทนให้กับแฟนๆที่น่ารักทุกคน นั่นก็คือ นี่ proudly present สุดๆ เพราะว่าน่ารักมากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงกุญแจนะคะ รูปน้องวัวสีทองสุดน่ารักนะคะ จาก MCM ค่ะ มาแจกให้กับแฟนๆนะคะ ทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันค่ะ ใครอยากได้นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอคลิปที่มิลลี่นิดนึงนะคะ นี่ เป็นไงต้อนรับปีวัวนะคะ ใครอยากได้นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่แอดไลน์นะคะ @MCM Thailand นะคะ แล้วก็เข้าไป tap ที่เมนูด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่า Special Gift from แต้วนะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลค่ะ เพื่อลุ้นรับรางวัลกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแต้วก็ขออวยพรส่งท้ายปีนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตลอดปีนี้เลยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ